พนักงานเสิร์ฟที่มี energy แบบล้นล้น
สั่งปุ๊บผมวิ่งเสิร์ฟทันที ไม่วิ่งไม่ได้ครับ เพราะออเดอร์มันรัวเกิน
โจทย์นี้ต้องช่วยตัวประกันด้วยครับไปครับไปลูกไปชนเร็วมาก ท่านผู้การครับผู้ร่วมรายการของเราท่านนี้คือแชมป์จากรายการออนไลน์ Sting Warrior ทรงนี้สติงชัวร์ อาชีพเขาเนี่ยเกี่ยวกับอาหารครับเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังครับและทีมงานบอกว่า คนคนนี้ไวสุดๆครับเชิญครับ
จริงดิ
ดูหน่อยสิ
วันนี้นะคะอาชีพของเราบอกเลยค่ะว่าร้อนแรงมากันแบบว่าจุกๆ
เกี่ยวกับอาชีพของพนักงานเสิร์ฟเริ่มครับไป เร็ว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  โอ้โหระวังระวังระวัง พี่ชนเฮ้ย ส่งดีมาติชัวส่งดีมาติชัวโอ้โหคล่องมากเฮ้ยโอ้โห
ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนจะต้องคีบลูกชิ้นใส่ถาดจำนวน 50 ถาด โดยแต่ละถาดจะต้องมีลูกชิ้นทั้งหมด 3 ลูก ใครทำเวลาได้ดีที่สุดเป็นฝ่ายชนะ
แชมป์คือคุณชน
ใครมาพี่ไปแล้วออเดอร์เยอะสวัสดีครับผมชนครับพนักงานเสิร์ฟร้านเถียงนามหานครผมอยู่ที่นี่มานานกว่า 5 ปี
โอ้โห15
โอ้หน้าตายังกับยังโอม
ร้านอาหารอีสาน feel บ้านทุ่งที่ยกความแซ่บจากปลายนาสู่เมืองกรุงในบรรยากาศอีสานบ้านเฮาพร้อมเสิร์ฟสารพัดเมนูให้กับคุณจุ่มรถไฟยำเถียงนามหานครแกงลาวผักหวานไข่มดแดงส้มตำไหลบัวปูนาปลาช่อนอบฟางและอีกสารพัดเมนูเสิร์ฟเร็วเสิร์ฟแรงมาเลยที่ร้านเถียงนามหานคร
โอ้ยไป
งานของผมต้องดูแลอาหารและเครื่องดื่มให้ลูกค้าทั้งร้านมากกว่า 100 โต๊ะ สั่งปุ๊บผมวิ่งเสิร์ฟทันทีตำแหน่งไหนขาดเรียกชนครับชนพร้อมเสียบไม่ให้ขาดตอนบอกเลยครับต้องวิ่งไม่วิ่งไม่ได้ครับเพราะออเดอร์มันรัวเกิน
โอ้โห ขายดีอ่ะ
จะมาเป็นพนักงานเสิร์ฟแบบผมไม่ใช่แค่วิ่งเร็วแต่ต้องมี energy ต้องมีพลัง พร้อมบวกตลอดเวลาถามว่าผมเหนื่อยไหมบอกเลยครับว่าไม่ผมมันสายลุยสนุกกับทุกเมนูที่ได้เสิร์ฟลูกค้าจะมากี่ร้อยคนผมก็ไม่กลัวเพราะผมมันคนทรงสติงครับ
นี่
ตรงสติงครับ
ชอบลีลามัน
เฮ้ยต้องวิ่งด้วยเหรอแล้วโอ้โหสุดยอดอ่ะ
โอ้อันนี้น่าสนใจ
ถาดนี่ใหญ่จังเลย
โอ้ยสงสัยต้อง พาที่บ้านไปกินหน่อยละ
และนี่ก็คือชนแชมป์จากรายการ Sting Warrior ที่ทั้งดีดและมี Energy หลังจากได้รับแชมป์มาก็ถึงเวลาที่จะต้องมาโชว์ความสามารถบนเวที Super 100 เมื่อมาถึงก็ต้องเตรียมความพร้อมให้เต็มที่ และเมื่อถึงเวลาก็ไปพบกับเรื่องราวและความสามารถของเขาในสตูดิโอได้เลยครับ
โอ้โหวิ่งมาจริงๆด้วย
สวัสดีครับ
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 สวัสดีจ้า
ผมชื่อชลครับ อายุ 20 ปี เป็นพนักงานเสิร์ฟร้านเถียงนามหานครครับ
ถามชลหน่อยสิว่าชลมาเริ่มทำงานที่เถียงนามหานครได้ยังไงอะคะ
ผมเคยผ่านประสบการณ์แบบงานทุกอย่างมาหมดแล้วครับผม ไม่ว่าจะเป็นช่างฟงช่างไฟไม่ว่าจะเป็นงานอื่น ผมก็เลยมาเจอร้านนี้พี่เขาแบบเปิดแบบครั้งแรกอะพี่แบบเปิดร้านรอบแรกอะผมก็ไปสมัครคนแรกในร้านอะผม
โอ้
เหรอ
ก็อยู่ยาวมาเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
ครับผมแล้วไอ้จริงๆแล้วเมื่อกี้เห็นวิ่งเสิร์ฟวิ่งนู่นวิ่งเร็วแบบเคยไหมวิ่งไปแล้วไปเสิร์ฟปั๊บ ผิดโต๊ะ
มีครับผมแบบออเดอร์มันรัวเกินนะครับผม
มันรัว
ก็แบบก็ต้องแก้สถานการณ์ตรงนั้นให้ดีที่สุดครับ ก็แบบวิ่งกลับไปที่ครัวใหม่ แล้วก็ไปเสิร์ฟใหม่
ชลแล้ววันหนึ่งอะตั้งแต่เข้าร้านเข้าตั้งแต่กี่โมงจนเลิกเนี่ยทำอะไรบ้าง
ครับผม แต่ก่อนผมเข้า 10 โมงถึงตี 1ครับผม
โอ้
คือรวบกะครับผม
รวบกะ
เพราะว่าคนมันไม่พอครับ
ครับ
ก็เลยเดี๋ยวนี้ก็เลยแบบเข้าบ่าย 3เลิกตี 1เนี่ยพี่ ก็เลยช่วยเราหน่อย
ครับเห็นแรงขนาดนี้แบบเราต้องเตรียมตัวอะไรมากไหมสำหรับการที่ทำงานแบบหนักขนาดนี้
ก็พักผ่อนเยอะๆครับผม ตื่นมาก็ต้องแบบเพิ่มพลัง energy เข้าตัวเองครับผมแบบ
นี่
ดีดๆชัวร์ๆหน่อยครับผม
ดีๆหน่อย <laughs> ทำงานอย่างเงี้ยซ้ำๆกันทุกวันเงี้ยเบื่อมั้งไหม
ไม่เบื่อครับผมแบบเหมือนผมเกิดมาเพื่อแบบเสิร์ฟครับผม
เหรอ
แบบเกิดมาเพื่องานนี้แล้วครับผม
ชอบมากอะไรที่ทำให้เราไม่เบื่อ
ก็แบบ ผมสนุกไปกับงานนะครับผมแบบ ช่วงนี้ก็ร้อนตังค์ครับผม
อันนั้นผมว่าหนักเป็นประเด็นหลังดีกว่านะ
แต่ว่าทำมาตั้งแต่อายุ15ตอนนี้20ถูกไหม
ครับผม
เคยคิดแบบอยากจะเปลี่ยนงานไม่เป็นพนักงานเสิร์ฟไปเป็นอื่นมีไหม
ไม่ครับผมเพราะว่าเหมือนว่า เจ้าของร้านเขาดูแลผมดีมากครับผม ให้อยู่ที่กินที่ฟรีที่พักฟรีหมดครับ
โอ้แล้วคิดแบบ วันหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นเป็นผู้จัดการร้านอะไรอย่างงี้วางไว้ไหม
ก็ถ้าผมอายุ มากกว่านั้นผมก็อยากจะขอเป็นอยู่แล้วครับผม
เออได้แล้ว
ถ้าสมมติวันนี้พี่กลับมาเปิดร้านเดอะช็อคอยากได้ชลมาอยู่ร้านพี่ให้เงินมากกว่าเดิม10 เท่ามาอยู่ไหม
ไปดีครับผม อนาคตอะพี่สำคัญสุดอะ
ทำไม ทำไมทำไมไม่ยื้อ
น้อง น้องดูว่าเขามีอนาคตขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไม่ถ้าให้เงินมากกว่านั้นผมก็ไปเพื่ออนาคตที่ดีครับผม
เออหน้าที่ที่เราต้องทำมีอะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วผมเป็นพนักงานบาร์น้ำครับผมวิ่งเสิร์ฟน้ำแต่ว่าถ้าเด็กเสิร์ฟแบบว่าบริการแบบว่าไม่ทันหรือว่าผมก็ต้องไปช่วยแบบ support เสริมครับผม
ใช่เพราะว่าใน VTR เมื่อกี้เนี้ยเห็นก็มีแบบว่าขึ้นไปบนเวทีเซตมงเซตไมค์ก็ได้
ใช่ครับเครื่องเสียงก็ได้ครับผม
โอเค วันนี้ สงสัยเราจะได้ดูความคล่องตัวของเขานะคะ แล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะชล
อยากได้เงินแบบไปตั้งต้นสร้างชีวิตครับผม แบบไปต่อยอดชีวิตครับผม
ครับ
โอเค โอเค อ่ะงั้นวันนี้เต็มที่นะ
ครับ
Energy มาพร้อมไหม
โอ้ดีดๆเลยครับพี่วันนี้
ดีๆเลยนะ
เมื่อกี้เพิ่งแบบเดาะบอลในห้องรอครับผม
โอ้โห
เอาดิ
เอามาถ้าพร้อมขนาดนี้เชิญค่ะ
ครับ
สวัสดีครับชลครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่มารายการครับท่านผู้การครับเดี๋ยวเรามีโจทย์ท้าทายเขาและโจทย์เขาเนี่ยมีผลต่อชีวิตกรรมการอย่างมากเลยโจทย์นี้
อีกแล้วเหรอ
ทีมงานครับมาครับ ท่านผู้การครับ โจทย์นี้คือการเตรียมอาหาร เรามีวัตถุดิบ 3 อย่างก็คือว่าข้าวโพดอ่อน มีเกี๊ยวแล้วก็มีเบคอน สิ่งที่เราท้าทายชลก็คือว่าให้นำอาหารมาวางถาดละ 3 ชิ้น จนครบ 5 ถาดและเรียงตรงครับ จึงจะหยุดเวลากรรมการตอบไม่ซ้ำกันครับ ใครเลือกแล้วช้าสุดต้องเป็นตัวประกันในเกมต่อไป ซึ่งผมบอกเลยว่า ไม่ควรไปครับควรจะชนะครับ
แล้วจะให้เราไปทำไม
ข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพด
เบคอนนะ
ทุกคนไม่มีใครรอผมเลย
คุณไม่เลือกสักทีเลยคุณพูดเยอะ
พี่ไล่ลำอ่ะไม่ทันแล้วพี่ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มจากข้าวโพดอ่อนก่อน
ครับ
ชลพร้อม เริ่มตัว จับเวลาครับ1ครับ2
เลิศค่ะ มันเลิศ
3
ที่สุด
เรียงครับเรียงครับ
เลิศที่สุด เก่งที่สุดเลิศ
หยุดครับ เวลาครูเงาะ13 วินาทีครับข้าวโพดอ่อนครับ
ทำได้ดีค่ะ
เราจะไปที่เกี๊ยวหรือว่าไปเบคอนดีครับ
ผมให้เกียรติคุณป๋องก่อนดีกว่า
ไปที่เบคอนนะครับ
ที่เบคอน
ไปที่เบคอนนะครับเบคอนนะ
เบคอนของพี่ไหม
เบคอนของผมไง
ให้เกียรติไง
ผมจะให้เกียรติเขา
ผมก็เลยสับสนนิดหน่อย
งงไปหมด
เอาโอเคได้เลยครับ ก็คือเป็นการให้เกียรติแบบไม่ให้เกียรตินะ
จ้า
พร้อม ไปครับ เร็วมากครับ
โหเร็วเลยอ่ะ
เร็วไงบอกแล้ว
ไม่เรียงสวยๆล่ะ
บอกแล้ว1 2
ติดติดติดเออใช่ติดติดติดดีติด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 
เดี๋ยวฮะคุณชุบฮะ ผมขอถามเขาคำเดียวเคาะเพื่อ เคาะทำไม
มันไม่ลงล็อก
ไม่กี้ไม่เห็น
พี่อยากรู้ทำไมชลเคาะ
มันไม่ลงไงพี่
อ๋อเบคอนมันไม่ลง
ไม่ลง
โอ้โห13เลย
ตอนนี้เวลาเท่ากันนะ อุ้ยไม่ค่อยสบาย
ผมไม่ค่อยสบายจริงนะที่พูดตรงป่วยมาหลายวันแล้ว
อ๋อเหรอครับพี่
ใช่ครับ
หรือเปลี่ยนคนเลยดีไหมคะ เห็นว่าโตเริ่มว่างแล้ว
ลูกอย่างเล็ก
เตรียมตัว ชลพร้อมไปครับ
เยี่ยม
อุ้ยเร็ว
ดีน้องดี
อุ้ยเสียจังหวะนิดนึงครับ
ดีเร็วกว่านี้ด้วยชนเร็วกว่านี้
ช้าๆไป
เร็วกว่านี้ชน
ค่อยๆลูกทำ
ยังไม่ครบเลย
เร็วกว่านี้ชนเร็วกว่านี้
เรียงแล้วครับ
เคาะไว้
เรียบร้อยตั้งให้ดี
เคาะหน่อยเคาะ
อย่าไป
ไม่ต้อง
หน่อย
เหยอนะอย่าไปเหยอนะ
เคาะมากไม่ต้องเคาะมากชน
เคาะหน่อย
อย่าไปเหยอนะ
ชนไม่ต้องเคาะเยอะ
ไม่เอานะไม่เอานะเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ เยี่ยมฮะ
คุณหน่อยคะ
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ตุ๊ก
ครับ
เคาะเพื่อเคาะเพื่อ
ระวังลำบากครับพี่พี่ก็ต้องดูด้วยครั่บ
นี
ผมสรุปสองเรื่องนะ
สรุปก่อน
เรื่องแรกนะครับมีคนรอดปลอดภัยก็คือพี่หอยกับครูเงาะ
ครับ
ครับ
กับเรื่องที่สองนะครับพี่ป๋องครับยินดีด้วยครับพี่เล่นเกมต่อไปครับ ทีมงานครับภารกิจสุดท้ายมาครับ โจทย์นี้ซับซ้อนโจทย์นี้ค่อนข้างยาก และโจทย์นี้ต้องช่วยตัวประกันด้วยครับท่านผู้การครับโจทย์นี้ครับเรามีคอนโดถาดอาหารสูง20ชั้น3ตึกครับชนต้องลำเลียงพามานะครับห้ามหล่น
ครับ
ห้ามตกแล้วก็ผ่านอุปสรรคทั้งหมดนะครับนำมาวางที่โต๊ะตรงนี้ให้เวลารวม60วินาที ซึ่งโจทย์นี้เราไม่ได้ทำเพื่อแสดงความไวของเราพลังของเรา
ครับ
ความดีดของเราเท่านั้นแต่เราทำเพื่อช่วยชีวิตใครคนหนึ่งด้วย
ครับผม
ผมเรียนเชิญพี่ครับ
คุณก็เต็มที่แล้วมา
ผมเรียนเชิญพี่ครับเชิญครับ
ผมว่าเล็กไปนะ ผมว่าใบมันเล็กไป
โอ้เล็กไปพี่อยากได้เยอะกว่านี้
แหมอยากจะให้เขาทำตามสิ่งที่เขาพูดจังเลย แหมข้างหลังใบใหญ่ๆนั่นไง
อุ้ย โอ้โหเดี๋ยว
นึกแล้วเชียร์
คุณส้ม
มาแล้ว
ก็เราเรียกร้อง
ผมก็นึกว่ามีแค่นี้
พี่ครับผมอธิบายพี่อย่างนี้
คุณส้มคุณจะบ้าป่ะเนี่ย
เวลาเนี่ย60วินาที
ครับ
20วิแรกจะแตกตุ้ม แล้วพอถึง40วิแตกตุ้ม แล้วพอ60วิแตกตุ้ม มันจะแตกทั้งหมด3จังหวะ
โอ้ยตึ้มแรกกับตึ้มสองอะโอเคแต่ตึ้มสามเนี่ยผมเป็นห่วงคุณนะฮะ
ผมถามน้องนิดนึง
ครับ
เป็นห่วงพี่เขาไหมลูกโป่งล้อมเขาแบบนี้ถ้าเราทำไม่สำเร็จลูกโป่งแตกพี่เขาอาจจะตกใจได้
เอางี้ชนถ้าว่าชนผ่านภารกิจนี้ได้เนี่ยพี่จะผลักดันชนให้เข้าสู่วงการ จะเอาเป็นพระเอกโด่งดังกว่าเสนาหอยกันแล้วกัน
พ่อป๋องครับ
นี่ว่าไงลูกรักนี่ลูกรักของพ่อ
โอ้ โห
ต่อไปนี้จะมีแต่ชนหอยไม่มีโอเค
อยู่เป็น
ชนครับพี่สติงฝากถามว่าถ้ารับโจทย์ท้าทายเพิ่มเดี๋ยวมีของแถมพิเศษให้รับไหม
รับครับ
ทีมงานครับท้าทายเพิ่มครับ จาก คอนโด3ตึกเป็น5ตึกครับ
ว้าย
จาก 3ตึกเป็น5
ว้าย
โอ้
ตึก
ชนไม่ต้องไปรับก็ได้ไอ้มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเอาแค่นี้ก็พอแล้ว
ชนครับประจำที่ครับพี่ป๋องแป๊บนึงนะครับโปรดิวเซอร์ก็ปรึกษาว่ามุมกล้องไม่สวยพี่ขุนเชิญครับ
ครับ ทำไมอ่ะ จัดได้สวยเลยน้อง
ครับ
ระวังแตกเด้อ
อุ้ยทำไมมันใกล้ขนาดนั้น
เออ
อุ้ย
โอ้โหพี่ซุป
อุ้ย
มันจะใกล้ไปเนาะ
เออได้เออตรงเนี้ย
ชน รอสัญญาณนะครับ เวลา60วินาทีนะครับลำเลียงคอนโด5ตึกครับ พี่ป๋องพร้อม
พร้อมครับ
ชนพร้อมทีมงานครับอุปกรณ์พร้อมครับ
เฮ้ย มีหมุนซะด้วย
นี่ เตรียมตัว เข้าสู่ภารกิจครับ
ไปลูกไปใจเย็นนะชนดี
เร็วมาก
ดีชน ชนดี ไปลูกไป ไปลูกไป
คอนโดตึกที่2ครับ
โอ้โหๆช่วยชีวิตเลยนะเนี่ย
เร็วสุด
ดีดี
จะ20 วิแล้วนะครับ
ครับผมโอ้ย อุ้ย ไปลูกไปทศ ดีชน ค่อยลูกอุ้ยมีเวลาลูกตั้งดีๆตั้งดีๆตั้งดีๆลูก
เวลาดีมากครับ
ระวัง40 วิจะแตกอีกเปล่า
จ้าจ้าจ้า
เข้าสู่40 วิครับ
จ้า
เหลือเวลาอีก15 วินาทีครับ
ช้าๆชัวร์ๆชนช้าๆชัวร์ๆชนช้าๆไป
เวลาหยุดครับ โอ้โห สรุปเรื่องแรกนะครับชนเร็วกว่าภารกิจ8 วินาทีครับ โอ้โห ตรงสติงจริงๆครับเรื่องที่2ครับพี่ป๋องปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ป๋องมากครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณโอ๊ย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 เอ้า
มันแตกแล้วไม่เหรอ
คุณมันสะเทือนนะคุณเดินแรง
โทษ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  ผมดีใจโทษที
ไม่ใช่พี่ผมต้องขอโทษพี่
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่ได้คือเทคนิคผมมีปัญหาพี่ไม่ต้องขอโทษ
ผมโดดลงมาจากเก้าอี้เมื่อกี้เหรอ
มันอาจจะกระเทือนนิดนึงแต่ผมต้องขอโทษพี่พี่อย่าขอโทษผม ผมต้องขอโทษพี่
ตกใจด้วย
ไม่เขาคุณทำลูกโป่งเขาแตก
ขอโทษเดี๋ยวผมจ่ายให้ผมจ่ายให้
ขอบคุณพี่ป๋องครับ
ขอเป็นงวดหน้า
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับพวกเราครับคนทรงสตริงของเราครับชนครับสุดยอดครับ ทีมงานครับเชิญครับ ท่านผู้การครับได้เห็นความสามารถของชนเนี่ยผมไม่แปลกใจเลยที่เขาเป็นแชมป์ Sting Warrior แต่เขาเร็วแบบนี้ได้เป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาฝึกมาจากงานของเขาที่ทำทุกวันและรวดเร็วจริงๆครับวันนี้ได้รู้จักกับชนทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
พี่หอยพูดอะไรนะครับ พี่หอยพูดอะไร
ครับเขาไม่หอยเขาอยากฟังพี่
ผมบอกเลยนะฮะ คุณไม่ต้องรอการที่คุณป๋องจะเปิดร้านหรอกครับมันมีร้านดีๆกว่านั้นเยอะ ผมรู้สึกความตั้งใจของคุณมันสูงมากนะคุณสนุกกับงานเมื่อกี้ที่คุณง้อถามแบบเอ๊ะทำงานแล้วมันไม่เหนื่อยเหรอแต่คุณบอกว่าไม่เพราะผมสนุกกับงานคุณสนุกกับงานปั๊บมันก็เลยทำให้งานของคุณออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ เอาเงินอีกก้อนหนึ่งไปใส่ในบัญชี ทบทุนเข้าไปพวกเรา3คนให้
ผ่านครับ
ชน เราอ่ะเป็นคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง และทำงานด้วยใจที่มุ่งมั่นตั้งใจพี่รู้เลยว่าไอ้สิ่งที่ทำตรงนี้มันไม่ง่ายแต่ชนทำได้อย่างคล่องแคล่วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราวิ่งในการทำงานเนี่ยคนอื่นอาจจะเดินแต่เราวิ่งตลอดเวลาทุกอย่างทำให้เรามีวันนี้นะครับอยากให้เก็บพลังดีๆแบบนี้ในตัวเองเพื่อก้าวไปสู่อนาคตที่มุ่งหวังนะครับ เรื่องความฝันไม่ใช่ปัญหาครับพี่ๆ Sting Energy Drink ขอมอบทุนสำรองให้ครอบครัวชนนะครับ 40,000 บาทจาก Sting Energy Drink ครับ ทีมงานครับขอความฝันพิเศษให้ชลจากพี่ๆสติงด้วยครับ อันเนี้ย ทีมงานพยายามจะสืบค้นว่าเขาจะชอบอะไรนะเขาไม่พูดอะไรออกมาเลยครับต้องไปถามเพื่อนสนิทจนได้มาว่าเขาได้จะชอบสิ่งนี้ครับชลครับ ใช่ไหม นี่คือความฝันพิเศษที่พี่ๆสติงมอบให้กับชลนะครับเรือนนี้ครับ 3,500 บาทรวมความฝันวันนี้มอบให้ชลจากสติง Energy Drink นะครับ 43,500 บาทครับ ชลครับและนี่ครับพิเศษสำหรับชลเลยครับมาดูใกล้ๆครับนี่ก็คือ Sting Energy Drink นะครับรูปแบบใหม่กินง่ายอร่อยตื้อซ่าครับมอบให้ชลไว้ดื่มตลอดทั้งปีนะครับและตอนนี้ Sting ของเรามีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปนะครับทั้งหมดนี้มอบให้ชลไปแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับจากพี่ๆ Sting Energy Drink ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แชมป์ของเราจาก Sting Warrior นะครับชลครับขอบคุณมากที่มารายการครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับคอยลุ้นคอยตามดูกันว่าแชมป์คนต่อไปของ Sting Warrior จะเป็นใครนะครับแล้วก็เราจะมีรายการออนไลน์ครับไปติดตามผลการแข่งขันรอบต่างๆได้ของแต่ละสาขาอาชีพนะครับที่ช่องทางของ Workpoint ครับมีทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ที่แฟนเพจของเราด้วย Super 100 ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ